ขอเชิญญาติโยมพุทธบริษัททุกท่าน ร่วมกันทำวัดปฏิบัติบูชาภาวนา ทำวัดเย็นโดยพร้อมเพียงกันณบัดนี้เทอญ โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโต เยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ ตัมมะยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง อิเมหิสกาเลหิยะถาละหังอาโล ปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนพันเตภควาสุจิระปรินิพุตโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานะสา อิเมสกาเลทุกขตาพนากาลภูเตปฏิคันหาตุ หัมหากังทีขลตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกราบ หานธรรมยังพุทธัสสะภควโต ปุปภาคณมากาลันเจวา พุทธานุสตินยัญจากโลมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตังโคปนะภควันตังเอวังกัลยาโนเกติสัทโทอภุคโต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูล อนุตตโลปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ หันธมยังพุทธาภิขีติงกโลมาเส พุทธวารหันตวลตาธิคุณาภิยุตโต สุทธาภิยานกรุณาหิสมาคตโต โพเทสิโยสุชนะตังกมลังวสุโล วันทามหังตมรณังศิลาสาชิเนนทัง พุทโธโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมัง ปะธมานุสติฐานังวันทามิตังสิเลนะหัง พุทธัสสะหัสสมิทาโสวะพุทโธเมสามิกิตตโล พุทโธทุกขัสสคาตาจะวิทาตาจะหิตัสสเม พุทธัสสะหังนิยาเทมิสลิลันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสามิพุทธเสวสุโพธิตัง นาทิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวลัง เอเตนะสัจวัชเชนวัฏเทยยังสัตตุสาสเน พุทธังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปสุตังหิทา สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัชเตชะสา กราบมอบลงนะลูก กาเยนะวาจายะวะเจตสาวา พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายัง พุทโธปฏิคันหาตุอาจยันตัง กาลันตะเลสังวลิตุงวะพุทเท หานธรรมยังธรรมานุสตินยังกโลมาเส สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิงติ หันธรรมยังธรรมาภิกขีติงกโลมาเส สวากขาตตาทิคุณโยควเสนะเสยโย โยมัคคปากปริยติวิโมกเพโท ธัมโมกุโลกปตนาตถาทาลิทาลี วันทามหังตมหลังวลธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมัง ทุติยานุสติฐานังวันทามิตังสิเลนะหัง ธัมมัสสะหัสสมิทาโสวะธัมโมเมสามิกิสโล ธัมโมทุกขัสสคาตาจวิทาตาจหิตัสสเม ธัมมัสสะหังนิยาเทมิสลิลันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริตสามิธัมมัสเสวสุธัมมตัง นัตถิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวลัง เอเตนะสัจวัชเชนวัฏเทยยังสัตถุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมเหสงตัจฉเตชะสา กาบมอบลงนะลูก กาเยนะวาจายะวะเจตสาวา ธัมเมกุกมังปะกตังมะยายัง ธัมโมปจิคันหาตุอาจยันตัง กาลันตะเลสังวลิตุงวะธัมเม หันธรรมยังสังขานุสติในยังกโลมาเสง สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาลิปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสังติ หันธมยังสังฆาภิคีติงกะโลมาเส สัทธัมมโช สุปฏิปัติคุณาธิยุตโต โยทัพพิโทอริยโปคลาสังคเสโท ศีลาธิธรรมปวราสยกายจิตโต วันทามหังตมริยานาคนังสุสุทัง สังโฆโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมัง ตาติยานุสติฐานังวันทามิตังสิเลนะหัง สังฆัสสะหัสสมิทาโสวะสังโฆเมสามิกิตตะโล สังโฆทุกขัสสคาตาจะวิทาตาจะหิตัสสเม สังฆัสสะหังนิยาเทมิสลิลันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริตสามิสังฆัตโตปฏิปันนตัง นัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวลัง เอเตนะสัจวัชเชนวัฏเทยยังสัตถุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนยังปุญญังปสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมเหสงตัจฉเตชะตัง กราบมอบลงนะลูก กายเยนะวาจายะวะเจตสาวา สังเคกุกัมมังปะกตังมยายัง สังโฆปฏิคันหาตุอจยันตัง กาลันตะเลสังวลิตุงวะสังเคง ขอเชิญญาติโยมทุกท่านนะลูก ตั้งใจ กรวดน้ำแผ่เมตตานะลูก อุทิศบุญกุศล เพื่อแผ่ อธิษฐานบุญญาบารมีของเราท่านทั้งหลายนะลูก หานธรรมยังอุทิตนาทิทานาคาทายโย ภะนามาเส อิมินาบุญญากรรมเมนะอุปัชฌายาคุณุตลา อาจาริโยปกาลาจะมาตาปิตาจะยาตกาปิยามะมัง สุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาลาปิจา ธัมมมาลาจะอินทาจะโลกปาลาจะเทวตา ยโมมิตามนุสาจะมัชฌตาเวลิกาปิจา สัพเพสตาสุขีหนตุบุญญานิปกตานิเม สุขังจติวิทังเทนตุขิปังปะเปทโวมะตัง อิมินาบุญญากเมนะอิมินาอุทิเตนะจา ขิปาหังสุลเพเจวตันหุปาทานาเชตนัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวะนิพพานโตมะมัง นัตันตุสัพพทาเยวยัตถะชาโตภเวภเว อุชุจิตังสติปัญญาสันเลโควิริยามินา มาราระพันตุโนกาสังกาตุญจะวิริเยสุเม พุทธาธิปวโลนาโถธัมโมนาโถวรุตตโม นาโถปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตโลมะมัง เตโสตมานุภาเวนะมาโลกาสัง ระพันตุมา ขอเชิญทุกท่านสำรวมกาย วาจาและใจจิต ให้สงบนิ่งใสสะอาดบริสุทธิ์เหมือนดังดวงแก้ว น้อมระลึกถึงบุญกุศลอันสำคัญยิ่ง ทำสมาธิแผ่เมตตา ไปให้ ทั่วขอบเขตจักรวาล แผ่ไม่มีประมาณแล้วลูกทำดวงจิตให้ผ่องใส ยกใจให้เหนือจากอาสวะกิเลสทั้งปวงนะลูก หลับตาแล้วแผ่อุทิศกุศลนะลูกทำสมาธิ ขออนุโมทนาบุญทุกท่านนะลูก ขอเชิญทุกท่านนะลูก ได้ทำการกราบลา พระรัตนตรัยพร้อมกันนะลูก หลังจากเราทำวัดเย็นนะลูก แล้วก็กรวดน้ำไปที่เรียบร้อยแล้ว แผ่เมตตาสำเร็จแล้วนะลูก อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ขอเจริญพรทุกท่านนะลูกสาธุอนุโมทนาบุญ